ตัวนี้เนี่ยก่อนที่มันจะชื่อ Square-1 นะที่จริงมันมีชื่อมาก่อนนะ ตัว Square-1 ตัวนี้เขาเรียกว่า back to square one นะมันเป็นสำนวนอังกฤษเป็นสำนวนอังกฤษว่าแบบ กลับไปสู่จุดเริ่มต้นกลับไปสู่จุดเริ่มต้นก็คือ มันก็เหมือนกับตัว Square-1 นะครับเวลาเรามั่วมั่วตัว Square-1 ไป เราลองแบบ อ่ะลองมั่วลูกดูเนี่ยอย่างเงี้ย Square-1 มันก็จะไม่ใช่แค่รูบิกที่ว่ามองแก้ด้วยสีอย่างเดียวแต่มันแก้เรื่องรูปร่างด้วยเห็นไหมรูปร่างที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ย นี่แหละครับการที่ว่า มันจะสอดคล้องกับตัวสำนวน back to square one ตรงที่ว่ามันคือการกลับไปสู่จุดเริ่มต้นคือการทำให้รูบิกตัวเนี้ยกลับไปสู่เป็น square เหมือนเดิมเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะฮะตัวนี้ แล้วผมก็ม้วนจำไม่ได้ละนี่ให้กลับมาเป็นอย่างนี้เหมือนเดิม มันคือเขาเรียกว่ามันเหมือนกับเป็นชื่อที่เป็นสำนวนด้วยแล้วก็สำนวนก็สื่อถึงตัวรูบิกด้วยว่าตัว square one เนี่ยมันหมายความว่าโจทย์ของคุณคือคุณต้องทำตัวรูบิกเนี่ยกลับมาเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมแบบนี้และสีต้องครบด้วยนะ